สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่ที่ศูนย์ kawasaki มอเตอร์โฮลิกนะครับตรงวงเวียนราชพฤกษ์นะครับ วันนี้มา test เป็น Z 2ตัวนะครับเป็น Z650 นะครับแล้วก็เป็น Z900 นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เป็น Z650 ก่อนนะครับ ก็การ test นะครับ ให้เราเตรียมเอกสารคือใบขับขี่นะครับ ก็ชุดควรแต่งกายรัดกุมนะครับเช่นนะครับกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบถุงมือเสื้อแขนยาวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองไป test ด้วยกันครับ กล้องคงไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ โอ้โหตัวรถโคตรเบาเลย นี่ครับความสูง164นะครับได้ปลายเท้าครับ ถ้าใครได้ดูคลิปไอ้นินจาที่ผม test ไปแล้วเนี่ยคือเท่ากันเลยครับความสูงเบาะไอ้มิติรถน้ำหนักรถพอกันครับแล้วก็นะครับตัวถังค่อนข้างเรียวครับ ไปครับ ฟังเสียงเท่าเดิมครับ โอเคครับค่อนข้างชนแน่นนะ หน้าปัดมีไฟบอกเกียร์ครับแล้วก็มีรอบเครื่องยนต์บอก มีความเร็วเป็นกิโลเมตรนะครับแล้วก็มีไมล์รวม นะครับมีเกียร์บอกน้ำมันด้วย โอเคครับไป อันนี้ผมออกตัวก่อนนะว่าผมเป็น test แบบ เอาแค่ลอง feel เฉยๆครับไม่ได้พวกแบบไป test จริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับ ไปครับ ก็ เดี๋ยวเส้นทางการ test เนี่ยทางศูนย์บอกว่าให้ test แค่ วนในซอยนะครับ โอ้โหแรงต้นค่อนข้างดีเลย โอ้โห เฮ้ยแรงต้นโอเคนะครับค่อนข้าง มาไว เดี๋ยว ลอง ปล่อยคันเร่งหนักๆดูนะ ผมบอกเลยอารมณ์เดียวกับดูคติผมเลยอะโคตรดึงอะ คือรถค่อนข้างกระชากครับ ลองสลาว่ามองยางสักครู่ครับ โอเคครับศูนย์ถ่วงรถค่อนข้างดีครับ ไม่มีอาการแกว่งนะครับจากที่ขับซิกแซกหรือส่ายไปมา โอ้ ไอแรงเขาเรียกอะไรอะ แรงจากเครื่องยนต์หรือพวก engine อะไรพวกนี้แค่ผ่อนคันเร่งครับ หน้า ตัวโยกไปข้างหน้าเลย เครื่องยนต์ค่อนข้างโอเคครับ แรง torque หนัก แบบนี้ผมว่าน่าจะยกล้อสบายอะ ผมว่า ตัวเนี้ยสำหรับมือใหม่นะที่จะ เป็นบิ๊กไบค์คันแรกเนี่ยผมว่าก็โอเคนะครับคือรถมันตัวรถน้ำหนักเบาขี่ง่ายครับเหมือนขี่เนี่ยผมบอกมันเหมือนขี่รถเล็กเลย แต่ว่าแรง torque ค่อนข้างหนักครับก็คือผม ควรจะไปเรียน riding course ครับเพื่อให้คุ้นชินกับตัวรถครับแล้วก็ อย่าเพิ่งไปกระแทก คันเร่งอะไรมากครับในช่วงแรกๆที่เรายังไม่ชินรถนะครับ โอเค ต้นจัดมากครับผมบอกเลยพอๆกับดูคติผมเลยอะ ผม test แค่ 2-3 เกียร์พอนะครับไม่สุดเกียร์นะ เพราะว่าเนี่ยครับสภาพถนนเดี๋ยวอันตรายครับ เราควรคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับการ test รถ ตัวรถสูงถ่วงค่อนข้างต่ำนะครับทำให้พลิกรถค่อนข้างง่ายทีเดียว ดูคติ ผมลอง change เกียร์ลงนะ ลองจะใช้ engine brake ดู โอเคครับ ค่อนข้างดี แรงฉุดจากเครื่องยนต์ทำให้ รถมันช้าลงหรือหยุดลงได้เร็วนะครับ ไม่ค่อนข้างไม่กระชากจนแบบหน้าทิ่มจนเกินไปนะครับพวกใช้เวลาใช้ engine brake เนี่ย change เกียร์ก่อนก็โค้งครับ โอเคครับ แต่ยางที่ให้มาค่อนข้างลื่นอยู่นะ รอบที่สองนะครับเดี๋ยวรอบที่สามไปลองในลานดูครับว่าการขี่ความเร็วต่ำๆเนี่ยและการทรงตัวเนี่ยจะดียังไงครับ รอรถสักครู่ครับ แดดโคตรร้อนเลย ความร้อนเครื่องไม่มีปัญหานะครับตอนนี้ไม่รู้สึกเลยครับความร้อนเครื่อง ถ้าเป็นดูคติผมนี่ป่านนี้ขาผม น่าจะเกือบสุกไปแล้วแหละ ตูดมีการตัดเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้กระแทกคันเร่งออกหนักๆ คันเร่ง ค่อนข้างไวนะผมไม่รู้ว่าเป็นคันเร่งไฟฟ้าหรือเปล่าแต่ค่อนข้างไวครับบิด แป๊บเดียวรอบมาเลยเห็นไหมครับ แค่กอคันเร่งรอบก็อยู่ประมาณ 4,000 กว่าแล้วอะ รถติด แต่ว่าใช้ในเมืองค่อนข้างน่าจะคล่องน่าดูอะ เพราะหน้าไอตัวหน้ารถหรือการหมุนคอเนี่ยไม่ค่อยไวจนเกินไปครับ ถ้าดูในคลิปผมที่ผมไป test ไอ CBR หรือ CB เนี่ยอันนั้นจะค่อนข้างไวครับ ครับเดี๋ยวลอง test นี่ดูครับความเร็วต่ำๆนะครับ เดี๋ยวครับสักครู่ครับมีรถ เกียร์หนึ่งนะครับความเร็วต่ำๆจะทรงตัวรถได้ คล่องหรือเปล่า นี่ครับเกียร์หนึ่งครับรถต้องมีอาการ รถเหมือนอาการรถมีคลัตช์ทั่วไปครับค่อยๆ จะเรียกว่าอะไรอะกระตุกนิดนึง ต้องค่อยค่อยๆเรียกอะไรเลี้ยงคลัตช์ไปด้วยครับรถจะไม่ค่อยกระตุก ครับเดี๋ยวลองขี่สลาลอมครับ เดี๋ยว จะล้มมา ส่วนช่วงรถค่อนข้างดีครับผม โอเคครับพอละคลิปนี้ test พอเป็นแบบ test แค่ feeling เฉยๆนะครับการขี่ประสิทธิภาพรถยังไม่ได้ค่อย test อะไรมากนะครับ เอาไปวนรอบนึงก็คืนศูนย์ครับแล้วเดี๋ยวไปต่อที่ Z900 ครับ เดี๋ยวลองเบรกพอดีเลย เบรกหนึบดีครับ ว่าจะลอง บีดคลัตช์หน่อย ไม่เอาดีกว่าครับรถศูนย์เดี๋ยวเป็นอะไรมาผม ไม่คุ้มครับ ก็ราคาค่าตัวของ Z650 ตัวใหม่ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 280,000นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจราคาครับ ลองไปดูในเว็บของ Kawasaki เขาอีกทีนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ แต่น่าจะอยู่ประมาณ 280,000เนี่ยแหละครับ ไม่น่าเกินนี้ 280,000 290,000 ประมาณนี้แหละครับ ผมบอกเลยตัวรถขี่ง่ายครับ อารมณ์เหมือนขี่รถเล็กเลยครับ เพราะตัวเบาะค่อนข้างเตี้ยนะครับ แล้วก็ผู้หญิงผมบอกเลยสำหรับคุณผู้หญิง น่าจะขี่ง่ายพอควรนะครับ น้ำหนักรถเบาครับ control ง่ายควบคุมง่ายครับ แต่แรง torque อาจจะหนักครับ โอ้เบรกทีตูดปัดเลย คืนนี้แล้วกันนะ ก็เกียร์ว่างง่ายครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อที่คลิปของ Z900 กันเลยครับ